สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับสู่เพจฟอร์ดพระนคร by ตักกี้นะคะ วันนี้ตักกี้พามาส่งมอบรถพี่วารินค่ะ หรือพี่ธนาชัยลูกค้าผู้น่ารักของเรานั่นเองนะคะ FC ของตักกี้ค่ะนะคะ คันนี้รถด่วนนะคะ รถด่วนแต่งแค่ สอง วันแค่นั้นนะคะ คันนี้ยก สาม นิ้วเปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนปีกนกนะคะ ของ Profender ทั้งเซตเลยยก สาม นิ้ว แล้วก็รถหล่อๆคันนี้เป็นรุ่น ดี บี แอล Wildtrak ขับเคลื่อน สอง ล้อสีดำนะคะ เป็นรุ่น Roller Shutter พิเศษเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสองพัน บาท นี่นะคะ คันนี้ยก สาม นิ้วนะคะ ใส่แม็กกับยางขอบ ยี่สิบ ค่ะ เป็นลายดาวนะคะ คลิปแดงค่ะ แม็กเนี่ยเป็นของเลนโซ่นะคะ อย่างดีเลยนะคะ ส่วนยางเนี่ยโหดมากๆนะคะ เป็นยางเท่ๆ หล่อๆ ใส่คู่กันแล้วแบบว่าพี่วารินนะคะ เห็นแล้วก็โหถูกใจมากๆเลยคันนี้นะคะ สติกเกอร์นะคะ ก็เป็น Wildtrak สีแดง สีที่ลูกค้าชอบ แล้วก็บันไดข้างเป็นของ Armando ค่ะ นี่มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ คันนี้สุดยอด เดี๋ยววันนี้ ลืมบอกไปไฟข้างหลังเป็นไฟปีกผีเสื้อ แอล อี ดี สวยมากๆนะคะ แล้วก็กันชนท้าย HAMER เซตนี้กันชนหน้ากันชนหลังเป็นของ HAMER หมดเลย สุดๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ตักกี้นะคะ มาส่งมอบรถแล้วก็จะพาไปสัมภาษณ์นะคะ เจ้าของรถที่น่ารักนะคะ พี่วารินและภรรยาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย มาเลยค่ะ นี่ มาแล้ว นี่จะเป็นนี่ค่ะ เจ้าของรถนะคะทั้งสวยและหล่อเลยนะคะ พี่วารินและแฟนนะคะ พี่พี่อะไรนะคะ พี่พรพันธ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงใช้เวลาไม่นานนะคะ ขอ confirm กับทางแฟนเพจหนูนิดนึงว่า เราเจอกันที่ไหน
โหเจอกันที่นี่เลยครับเจอ <laughs> แต่ถ้าเจอครั้งแรกเจอในเพจเลยเข้าไปดูในเพจใช่ไปดูในเพจเลยครับว่า
<laughs> เจอในเพจเลย แล้วเห็นเห็นเพจแล้วเป็นยังไงคะพี่ ถูกใจไหม
ชอบครับชอบชอบมากถูกชะตากับคนถูกชะตาด้วยก็เลยเอ๊ะเพจนี้ดีกว่าเลยแน่นอนน่าจะรถสวยมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่ ค่ะ
แล้วก็ออกมาก็ถูกใจมากถูกใจมากครับรถ
ค่ะ แต่ว่าพี่วารินบอกว่ายังยังยังพลาดไปนิดนึง เพิ่งมาเจอบันไดสไลด์ตอนจบ แต่งรถเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวใช้ไปก่อนนะคะพี่เนาะ
ใช่ใช่
แล้วซื้อรถกับหนูตักกี้นะคะ ปลอดภัยไหมคะซื้อออนไลน์
ปลอดภัยครับเชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นเชื่อมั่นครับเลยเลยกล้าที่จะที่จะซื้อออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เพจหนูน่าเชื่อถือไหมคะพี่
น่าเชื่อถือค่ะ
น่าเชื่อถือนะ
น่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือ
อืม
ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยไปเลย
โหเนี่ยร้อยเลยนะ
ร้อยไปเลย
เพราะว่าไม่เคยเห็นหน้ากันเลยสั่งทางเพจอย่างเดียวคุย
ค่ะ
ใช่
กันทาง
ค่ะ
แล้วก็แบบโอนตังอะไรเงี้ยก็ยังถามแฟนแฟนบอกโอเคเชื่อใจ
เพจคุยทางไลน์อย่างเดียวโอนก็ เออ เออโอนก็โอนกันทางไลน์โอนทางทางเน็ตไปเลยไม่ต้องมาเจอหน้าเจอตาเจอกันอีกทีวันโอนรถเลย
ค่ะ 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 แล้วอีกคำหนึ่งแต่งรถ
ครับ
ถูกใจตามที่เราคุยกันไหม ได้ครบไหมคะพี่
ได้ได้ถูกใจมากล้อสีอะไรได้หมดเลยชอบถูกใจ
ได้หมดเลยชอบ เมื่อกี้เราไปทดลองแล้วโอเคไหม
โอเคครับ <laughs> เอาเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอเค
เยี่ยม
ก็รถคันนี้นะคะเป็นรถของพี่วลีแล้วก็พี่พรพันธ์ นะคะ ก็เป็นลูกค้าที่น่ารักจากเพจนะคะฟอร์ดพระนคร by ตั๊กกี้ที่สำคัญซื้อสดด้วยนะคะ ซื้อสดด้วยราคารถอยู่ที่ล้านหกหมื่นสองพันรุ่น Roller Shuter ตัวนี้ท็อปสุดเลยนะคะ ของขับสอง Wildtrak นะคะ สีดำหล่อๆคันนี้นะคะ ก็เป็นการการันตีอีกหนึ่งเสียงสองเสียงนะเป็นอีกสองเสียงนะคะ ว่าซื้อรถกับตั๊กกี้ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์จ้านะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยขอให้รถคันนี้นะคะขนเงินขนทองมาอีกนะคะ จะได้ซื้อเพิ่มอีก <laughs> นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะฟอร์ดพระนคร by ตั๊กกี้ค่ะ กับอีกสองเสียงที่ confirm ค่ะ ขอบคุณค่ะ